ที่บ้านมีคนสูงอายุที่มักชอบปวดเมื่อยตามตัวบ่อยๆไหม ปวดแบบรำคาญน่ะ แล้วก็ชอบหายาแก้ปวดกิน แต่ทราบใช่ไหมว่าการกินยาแก้ปวดบ่อยๆเนี่ยเป็นอันตรายได้ ทราบไหมครับว่าคนสูงอายุส่วนมากมักจะมีอาการปวดเมื่อยตามตัว ปวดบ่อยๆ ปวดแบบรำคาญ แล้วก็จะมัก หายาแก้ปวดรับประทาน ไม่ว่าจะเป็นยาพาราเซตามอล ยาแก้อักเสบในกลุ่ม เอ็นเซด อย่างเช่นไดโคลฟีแนค ไพร็อกซิแคม หรือว่าไอบูโปรเฟน รวมทั้งยาคลายกล้ามเนื้อ หรือคนแก่มักจะเรียกติดปากว่ายาคลายเส้น แล้วคนสูงอายุเหล่านี้มักจะชอบนะครับ ชอบไปร้านยา ไปหาหมอตีก็คือคนขายยา คนจ่ายยาที่ไม่ใช่เภสัชเนี่ย แล้วคนเหล่านี้มักจะชอบจ่ายยาชุด ซึ่ง คนแก่จะติดใจเพราะว่าออกฤทธิ์เร็ว แต่ทราบไหมครับว่าอันตรายยังไง อันตรายก็คือ คนเหล่านี้หมายถึงหมอตีนะ ชอบจ่ายยาแก้อักเสบในกลุ่ม เอ็นเซด ตั้งแต่สองตัวขึ้นไป นะครับ รวมทั้งอาจจะจ่ายยาสเตียรอยด์ร่วมเข้าไปด้วย ก็คือกะจะให้ออกฤทธิ์เร็ว แต่ข้อเสียก็คือไม่กระเพาะทะลุก็ไตวาย อนาคตก็มีความเสี่ยงสูงที่จะต้องฟอกไต ถ้าไม่อยากฟอกไตกระเพาะทะลุไตวาย ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมจะต้องดูคลิปนี้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนสูงอายุที่มีอาการปวดแบบรำคาญ ควรทานเถาวัลย์เปรียงแทนยาแก้อักเสบในกลุ่ม เอ็นเซด เพราะว่าเถาวัลย์เปรียงเนี่ยเป็นสมุนไพรไทย ที่มีฤทธิ์ลดอาการปวดต้านการอักเสบ เช่นเดียวกับยาแก้อักเสบในกลุ่ม เอ็นเซด แต่ก็มีความปลอดภัยในแง่ของตับและไต รวมทั้งระบบทางเดินอาหาร มากกว่ายาแก้อักเสบในกลุ่ม เอ็นเซด ถ้ากินถูกขนาดนะครับ เถาวัลย์เปรียงเหมาะสำหรับคนสูงวัยที่มีอาการปวดบ่อยๆ ปวดประจำ ปวดแบบเรื้อรัง ปวดแบบรำคาญ ที่จะต้องกินยาแก้ปวด แก้อักเสบ รวมทั้งยาคลายเส้นบ่อยๆ แต่ก็ไม่เหมาะกับคนป่วยที่อยู่ในความดูแลของแพทย์ ผู้หญิงตั้งครรภ์หรือว่าให้นมลูก รวมทั้งคนที่มีแผลในทางเดินอาหาร คนสูงวัยที่ปวดเมื่อยตามตัวบ่อยๆ ปวดแบบรำคาญ ลองเปลี่ยนมาทานเถาวัลย์เปรียงแทนยาแก้อักเสบ ยาแก้ปวด รวมทั้งยาคลายเส้นดูนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่นะครับ หากมีข้อเสนอแนะ หรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ กดพิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ หากมีคนใกล้ตัวกำลังเจอปัญหาแบบเดียวกันนี้อยู่นะครับ กดแชร์คลิปนี้ให้เขาเห็นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ